เจ็บหน่อยนึงนะจ๊ะ ถ้าเจ็บมากแล้วไม่ไหวบอกช่างนะคะ ดูก้านแก้วไปก่อนนะคะ <laughs> นิดนึงนะคะ
เจ็บก็ช่าง ผู้ชำนาญก็ยังดูดีกว่าอยู่
เจ็บ
จะทำเอาเองอยู่นี่ครับ
<laughs> เจ็บก็ช่าง คือบอกตัวเองด้วย <laughs> นิดนึงนะคะ เจ็บหน่อยนึงนะ ไม่ไหวบอกนะคะ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ ฉันค่อยๆทำให้อยู่นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ กั้นแก้วไปถึงไหนแล้วคะ อืม ต้องงัด บางท่านไม่เข้าใจว่าทำไมต้องงัด เพราะว่ามันไม่ออกนะคะ เราต้องงัด เจ็บนิดนึงนะคะ ฮึบ เออ เฮิมนี่คือมีอะไร คันคอหรือว่า ขอโทษนะคะ มันจะเจ็บปะนันอยู่บ่
โอ้ คุณหมอใหญ่มาก
เก่งแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ะ
ใหญ่มาก
มาดู มาดูได้ค่ะ
คุณหมอไม่น่ามันเจ็บ
เดี๋ยว คือก่อน คือก่อนทำ มันจะเจ็บปะนั้นอยู่บ่
ดูของตัวเอง
ดูของตัวเองนะคะ อ่า ช่างวัดให้นะคะ นี
ลึก่มาก
ก็ไม่ได้แพ้กันกับในคลิปที่ดูมานะคะ เนี่ย รู้สึกโล่งไหมคะ
ครับ
โล่งเลยนะคะ เดี๋ยว
นี่เราตัดถึงแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ คุณลูกค้าตัดถึงตรงนี้ เห็นไหมคะ เห็นรอยไหมคะ แล้วก็หยุด อาจจะเป็นเพราะว่าเจ็บก็หยุดเลือดออกก็พอ อาจจะเป็นประมาณนั้น เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวโพสต์คลิปไว้ให้ตอนเย็นนะคะ
โล่งแล้ว